สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำงานหน้าที่ 2 กันนะคะ ให้เด็กๆ ลากตามเส้นปะเพื่อปล่อยลูกดิ่งนะคะ ภาพนี้เป็นภาพลูกดิ่ง เด็กๆ เห็นเส้นปะตรงนี้นะคะ ลากได้เลยค่ะเด็กๆ ลากจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ ลากไปทุกเส้นเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพไก่ พยัญชนะตัวนี้คือกอไก่นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาลากเส้นปะกันนะคะ เติมภาพกอไก่ให้เต็มนะคะ เขาจะมีเส้นปะตรงนี้เด็กๆลากเลยนะคะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพใบไม้ บอใบไม้ ลากเหมือนเดิมเลยนะคะ ลากจากข้างบนลงมาข้างล่าง ตามเส้นปะนะคะ เมื่อเด็กๆลากเส้นเสร็จแล้ว ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ